ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันตอบปัญหาในบ้านร้าง ซึ่งบอกเลยว่าณสถานที่แห่งนี้ ได้มีกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งเข้าไปท้าทายลองของในหมู่บ้านนี้ เข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่งแล้วมองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในบ้านหลังนั้น แต่พอเข้าไปหาหญิงสาวคนนั้นกลับไม่เจออะไร ก็เลยพากันออกมาจากบ้านหลังนั้น เพื่อกลับบ้าน แต่กลับหาทางออกไม่เจอ จึงต้องไปขอขมาหน้าบ้านหลังนั้น จึงจะออกจากหมู่บ้านได้ และในวันนี้มีคำถามทั้งหมด 10 คำถาม ใครตอบผิด กล่องไม้จะถูกปิดไปเรื่อยๆ หากครบ 10 คำถาม ใครได้คะแนนน้อยกว่า จะถูกปิดตายในกล่อง และโดนทิ้งไว้ที่แห่งนี้ ผู้เข้าแข่งขันทีมที่ 1 เอกภาณุและทับทิม ผู้เข้าแข่งขันทีมที่ 2 คุณไก่และคุณมุก
สวัสดีครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนดูไปตอนต้นนะครับผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะบอกเลยว่าใครที่แพ้จะต้องถูกกล่องปิดนะครับและถูกทิ้งไว้ที่บ้านร้างนะครับผมตอนนี้เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าว่าเขาพร้อมกันหรือยัง
คือผมต้องชนะครับผมต้องไม่อยู่ในนี้ทุกคนเพราะประวัติน่ากลัวมากคือทางนั้นเขาก็จะเป็นตัวเต็งของเขาดูอนิเมะเรื่องนี้เยอะกันมากผมก็ดูครับผมติดอนิเมะเรื่องนี้มากแล้วผมชอบมากผมบอกเลยว่าผมก็แฟนพันธุ์แท้กันนะผมไม่แพ้เขาหรอกทุกคนผมบอกเลยครับใช่ไหมครับทีม
ใช่พานุคือเขากลัวมากภานุ
เราก็ดูมาเยอะ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
กลัวเหมือนกลัวภานุเนี่ย
มาผมไม่ได้กลัวเลยนะทุกคนผมไม่ได้กลัวเลย
เฮ้ย
ผมไม่ได้กลัวเลย
และสำหรับคำถามในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซานโซแลนถ้าพร้อมแล้วผมจะถามคำถามที่1นะครับ
มาดิ
จากรูปที่ทุกท่านได้เห็นนะครับผม
อ๋อ เห็นแล้ว
เงาในภาพนี้เป็นเงาของใคร A เสี่ยวอู B จูจูชิง
เฮ้ยผมรู้ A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  ครับทีมตอบหน่อย
เสี่ยวอูค่ะ
เสี่ยวอูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหม ผมแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ครับทุกคน
โดนแล้วหนึ่งค่ะทุกคนโดนแล้วหนึ่ง
คำถามข้อที่2
คำถามที่สองคำถามที่สอง
ใครที่มีวิญญาณยุทธไส้กรอก A ใต้มูไป B เอาซือขา
เรา ฟังเรา B ออสการ์
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ไม่เป็นไรครับทีม1-1อยู่ 1-1 อยู่
พานุกดช้า
ก็กำลังงงอยู่ไงกดมั่วก็ผิดอยู่ดีจริงป่ะ
โอเคโอเคโอเคมาข้อต่อไป
คำถามข้อที่3นะครับวิหารร้อยกรงเล็บ Hell Hundred Claw คือท่าของใคร A จูจูชิง B
เฮ้ยรู้
นิ่งหลงหลง
เฮ้ยรู้ผมรู้
เอ
เอเนี่ยพูดด้วย
จูจูชิง
จูจูชิง
เขามีลักษณะการโจมตียังไงฮะ
เป็นกรงเล็บด้วยความเร็วสูง
เฮ้ยถูกต้อง
บอกเลยฝั่งนั้นเขาก็แฟนมันแท้แต่ผมน่ะแฟนมันแท้ยิ่งกว่า
ไม่จริง ไม่จริงกดไม่ทันเฉยๆไม่จริง
ทางนั้นดูดิกล่องเริ่มปิดแล้วนะครับถ้าคุณแพ้คุณต้องอยู่ในบ้านร้างนี้นะครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ฉันไม่อยู่
บอกแล้วนะคะไว้ใจผม
คำถามที่ 4 ครับ
มาแล้ว
เราจะให้ฟังเสียงของตัวละครนะครับ
รู้
ยังไม่ฟัง
เอาเหรอ
你说你要永远保护我，可你不好好活着，怎么保护小五呢？真想能和你像以前那样好好。
รู้ป่ะ
我要你活着，我要你好好的活着。我不在的时候。
ตอบได้ค่ะตอบได้ค่ะรู้
เชิญตอบได้ครับ
โอเคค่ะเสียงของเสี่ยวอูค่ะ
ถูกต้องครับ
หายแล้วชิบหายแล้วกล่องเรามันมาปิดแล้วโอ้ยน้องรีบนะน้องอ่ะโอ้โหดูดิโอ้โหกลัวพี่ไม่อยู่แล้วน้อง
เราจะต้องไม่ได้อยู่ในกล่องเราจะต้องกลับบ้าน
ไม่หรอกมันเพิ่งเริ่มมันมีหลายคำถามจัดมาดิน้องตาล
คำถามที่ 5 นะครับเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ
你说你要永远保护我，可你不好好活着，怎么保护小五呢？
อันเดียวกับเสียงเมื่อกี้อันเดียวกับเสียงเมื่อกี้
รู้ละ
ฉากที่ทุกท่านเห็นเนี่ยมันคือฉากอะไรครับ
ฉากการ์ตูน ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นตาเราแล้วค่ะ ตอบค่ะเป็นฉากที่เสี่ยวอู่กำลังเอาวงแหวนวิญญาณให้กับถังซานเพราะว่าถังซานกำลังสละชีวิตเพื่อปกป้องเสี่ยวอู่ที่หนีจากสปิริตฮอลหรือสำนักวิญญาณยุทธที่ตามล่าวงแหวนแสนปีของเสี่ยวอู่ค่ะ
ถูกแน่นอน
เฮ้ยโกงปะเนี่ยมีสคริปต์ปะเนี่ยพูดในห้องสคริปต์เฮ้ย
อันนี้คือแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะคะ
ภาณุไหนบอกว่าจะไม่โดนขังไง
เดี๋ยวมาผมดูการ์ตูนเรื่องนี้ผมแฟนพันธุ์แท้เขาครับ
และคำถามที่ 6 นะครับฉายาเทพธิดาเก้าสีคือใครแล้วเขาใช้วิญญาณยุทธอะไรครับผม A เสี่ยวอู่กระต่ายกระดูกอ่อน B นิ่งหลงหลงหอแก้วเก้าสมบัติตอบครับ
รู้ ใครตอบรู้อันนี้รู้
นิ่งหลงหลงหอแก้วเก้าสมบัติค่ะ
ถูกต้องครับ
ภาณุเขาเก่งกว่าแล้วแหละภาณุให้เขาถือเถอะ
เฮ้ยทีมนั้นนี่การ์ตูนแฟนพันธุ์แท้จริงหรือเปล่าครับ
กดไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
รู้
เฮ้ย
เฮ้ยจะกลายเป็นกล่องแล้วว่ะ
คำถามที่ 7 ทักษะวิญญาณที่ 1 พันธนาการของถังซานมีความสามารถในการต่อสู้อย่างไรครับ A สร้างกรงขังศัตรูเป็นทักษะการควบคุมหมู่ B ยึดศัตรูในระยะ 50 เมตรทำให้ติดสถานะอัมพาตตอบครับ
รู้ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะข้อ B ค่ะ สามารถยึดศัตรูได้แล้วก็ทำให้เป็นอัมพาตได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องอีกแล้วครับ
เอาวอไว้เลย
โดนขังเลย ทุกคนดูข้างๆนี่ทุกคนดู เข้าใจป่ะทำไมถึงกลัวเมื่อกี้อยู่ดีๆอะเล่นก่อนถ่ายอะมีค้างคาวบินแบบฟุบเข้ามาอย่างเงี้ยทุกคนหลอนมากเลยอะ
เหลือคำถามแค่ไม่กี่ข้อแล้วนะครับคำถามที่ 8 โรงเรียนเช็คมีนโยบายในการรับนักเรียนว่าอะไรครับ
ง่ายมาก
ง่ายมาก
รับแต่สัตว์ประหลาดไม่รับคนธรรมดา
เฮ้ยรู้ผมรู้
ยังไม่มีข้อ B ครับใจเย็นๆ
อันนี้เอาคุณพูดต่อเลยคุณพูดต่อเลย
ได้เหรอคะแบบนี้
ได้เหรออย่างนี้มันไม่ได้นะไม่ได้
โรงเรียนอ่ะรับแต่สัตว์ประหลาดไม่รับคนธรรมดาจริงๆไหม
ที่โกงเขาค่ะหนูต้องฟังเธอให้จบก่อน
เฮ้ยแต่ผมรู้ไงถูกไหมกรรมการ
มันก็ถูกเลยครับแต่มันฟาวนะครับผมยังอ่านคำถามไม่จบเลย
ไม่ฟังอย่ารีบฟังให้จบก่อน
เอาเหรอ
คุณเอกและคุณทัพทิมในคำถามนี้ถูกปรับแพ้นะครับ
ก็รู้ว่าเราแฟนมันแท้เราก็เลยรู้เร็วไง
คำตอบนะครับรับแต่สัตว์ประหลาดไม่รับคนธรรมดาเงื่อนไขในการเข้าเรียนเนี่ยสูงทำให้มีนักเรียนน้อยไม่สามารถเข้าเรียนที่นี่ได้ทำให้ตลอดเวลาที่เปิดสอนทางโรงเรียนประสบปัญหาทางการเงินและมีกำหนดการเปิดสอนในรุ่นถังซานเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่ถังซานจะสร้างชื่อเสียงและได้รวมเข้ากับโรงเรียนหลานป้าทำให้แก้ปัญหาทางการเงินของโรงเรียนเชรคและเปิดสอนต่อไปได้
ถูก
ต้องค่ะ
ผมรู้เร็วเกินไปนะทุกคน
ภาณุฟังคนดี
ก็ไม่รู้ไงๆเอามาแล้วโอ้โหทีมงาน
ใจเย็น
รีบเหรอน้องรีบเหรอไม่เมื่อกี้เหมือนเราชนะเว้ยแต่เราแค่แบบโอเคก็ลืมต้องรอเฮ้ยน้องมา ไม่แพ้หรอกมา
อย่างเงี้ยแหละคนรีบ เราไม่ควรรีบนะคะเราควรจะฟังคำถาม
คำถามข้อที่ 9 นะครับข้อนี้พิเศษนิดนึงนะครับ
เฮ้ยแป๊บนึงพิเศษนี่30 บาทเหรอ
เฮ้ย
หยอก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 
ข้อนี้เราไม่มีช้อยให้นะครับฟังคำถามดีๆวิญญาณในตัวถังซานคือวิญญาณยุทธอะไร
ง่าย
รู้ค่ะมีหนึ่งนะคะย่าเงินคามค่ะ
สองนะคะเป็นค้อนเฮาเทียนนะคะ
ใช่
ถูกต้องอีกแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ตอบ
ไม่รู้ปะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อันนี้พระเอกเลยนะ ไม่รู้ได้ไงแล้วดูอะไรทั้งเรื่องอะ
เนี่ยเห็นไหมแค่พระเอกเขายังไม่รู้เลย
เอาแล้วมึงเอานั่งเลยครับ
อุ้ยเขาบอกว่า
แพ้เหรอ ยังโอเคก็
ยังอันนี้ต้องเปิดคลิปไปไว้ข้างหลัง
ใช่พี่ข้างหลังก่อนคือทีมงานใจร้อนจะปิดหลุเลยครับคือผมยังไม่แพ้เว้ยดูดิ
ภาณุคือฝั่งนั้นอะยังไม่ขึ้นชั้นสองเลยนะฝั่งชั้นแรกยังไม่หมดเลย
มาเอาจริงแล้วมาดิเอาจริงแล้ว
เอาจริงตอนนี้มันจะทันไหมเนี่ย
ทันมาดิมาดิกรรมการมาดิพี่เปลี่ยนใส่ไข่มาเลย
คำถามข้อสุดท้าย
ผมแพ้แล้วผมแพ้แล้วปิดเลยปิดเลยครับรอบสุดท้ายแพ้เถอะแพ้เถอะจานแพ้เลยรอบสุดท้ายแพ้เถอะ
ไม่ได้ต้องเล่นให้ครบ
มาเล่นให้ก็ได้
และคำถามข้อสุดท้ายนะครับง่ายๆครับง่ายๆเลยแฟนพันธ์แท้รู้ทุกคน
ค่ะ
7 สัตว์ประหลาดเช็คมีใครบ้างครับไม่มีช้อยครับ
รู้ค่ะรู้ค่ะมีถังซานเซียวอู่ค่ะมีเอ้าสือคา
นี่ ไต่มู่ไป
จุ ใช่ไต่มู่ไบจูจูชิงแล้วก็นิ่งหลงหลงแล้วก็หมาหงจิ้นค่ะ
นิ่งหลงหลง ต้องครับ
ถูกต้องเลยครับ และผู้ที่ชนะในวันนี้ครับทีมคุณไก่และคุณมุกครับ
เย้ บ๊ายบายค่ะ
ผู้ชนะคือทีมพี่ไก่และมุกนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยเราอยู่ในบ้านร้างบ่อยครับที่อยู่ในกล่องกันสองคนสวีท
พานุตอนนี้เราอาจจะชิวอยู่ภาณุหันไปดูข้างนี้ดิ <laughs> เตรียมฟาดแล้วอ่ะภานุ
โอเคป่ะนั่ง
และขอแสดงความยินดีกับทีมที่ชนะด้วยครับผมคุณมุกและคุณไก่ครับนี่รางวัลจาก Epic Time ครับผม
นี่ได้รางวัลจาก Epic Time นะคะมาดูกันว่าเราได้ตัวอะไร อ๋อได้ออสการ์นะคะชอบมากเลยใส่กรอกใส่กรอก
นี่ค่ะได้รางวัลจาก Epic Time เดี๋ยวเรามาสุ่มตัวละครดีกว่าจะได้ใคร โอ้ปีปีตงค่ะเป็นตัวร้ายแต่รักนะชอบมากเลย
ทุกคนข้างในนี้น่ากลัวมากทุกคนภานุตดเหรอ
เฮ้ย ทุกคนไอ้ตาลไอ้แป้ง
แกล้งเหรอ
อยู่ปะเนี่ย
ภานุลองส่องดิมีคนอยู่ข้างนอกปะภานุต้องลองส่องใช่ลองมองว่ามันเสียงคนหรือเสียงอะไร
จะให้ส่องจริงเหรอ เฮ้ย
อะไร
เห็นเหมือนตาคนมองเลยเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่
จริงๆ
จริงเหรอ
จริง
ไหน มีเหรอ
ไอ้ตาเนี่ยแป้งพอแล้วมึงจะเอาคอนเทนต์อะไรนักหนาคลิปยาวแล้วเอากูออกเถอะเดี๋ยวคุยกันว่าเดี๋ยวออกแป๊บเดียวไงนี่ครับทีมเขารู้แล้ววิธีหายกลัวเว้ย
คืออะไร
นี่เล่นเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์มีทั้งใน iOS และ Android
ภานุเล่นมั่ง
เฮ้ยก็โหลด
ภานุเอากล้องไปถือเดี๋ยวเขาเล่นเอง
ผมโดนแย่งเล่นอีกแล้วทุกคน
ภานุเอากล้องไปถือ
เอาไปก็สวีทเหมือนกันนะอยู่ในกล่อง24 ชั่วโมงใครอยากให้เราดูทำคลิปกล่อง24 ชั่วโมงก็บอกนะ
อุ้ยตัวละครน่ารักมากทุกคนภาพสวยมาก เดี๋ยวเขาลองไปสุ่มกาชาได้ไหมภาณุอันนี้ของภาณุ
เฮ้ย เออใช่สุ่มกระชาเร็วๆจะได้ไม่กลัวเลยสุ่มด้วยดูด้วยดูด้วยจะได้ไม่กลัว
นี่สุ่มกาชา กดนะ1 2 3ปึ๊บ
将是你最锋利的刀刃。
เฮ้ย
อันนี้คือดีปะ
ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดี
ขอลองเข้าไปเล่นต่อตูดมา
มา1 2 3เออ นั่นแหละเออนั่นแหละ
อย่างนี้ป่ะทำอย่างนี้ป่ะกดปุ่มไหน
ถูกแล้วนั่นแหละถูกแล้วเออไปตีตี
เฮ้ยตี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  ทุกคนโอ้ตีแรงมากเราเขาเก่งมากเลยภาณุ ภาณุโหลดให้เขาเมื่อกี้
ก็โหลดเองดี
โคตรสนุกทุกคนเท่มาก
ผมเล่นตลอดเนี่ยทับทิมมันไม่ใช่ตีแรงหรือสนุกตีมันอย่างเดียวนะเพราะว่าในเกมเนี่ยมันมีซีนเหมือนในอนิเมะด้วยเหมือนในอนิเมะเลย
มีเนื้อเรื่องเหรอ
ใช่เหมือนกันเลย
你们好，我叫小五，跳舞的舞，请问这里是七社吗？
先给他一个下马威。
你好，我叫唐三。
โอ้ทุกคนร้อนตับแตกอยู่ในกล่องเมื่อไหร่ทีมงานจะมาเปิดทุกคนร้อนมาก
เฮ้ยภาณุภาณุภาณุ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ตีแรงว่ะ
ดีเลยไม่แบ่งเลยบอกให้โหลดไม่ยอมโหลดดูดีแล้วแบบเอาไป โหลดเองดี
เฮ้ยภาณุใช้ท่านี้ได้ไหม
มือถือตัวเองก็มีเนี่ย
ภาณุนี่ดูท่าโอ้โห
มันหนุกแหละ
อลังการ
โหลดมาดีโหลดมาดีมีทั้ง iOS และ Android โหลดมาดีสนุกจะตาย
เดี๋ยวโหลดภาณุเฮ้ยแต่ตัวภาณุเขาฝึกให้ได้เอาของดีแล้วนี่
เออก็โหลดของตัวเองมาดีอยากเล่นบ้างเอามาเราไปถือกล้องบ้างเร็วมาถือกล้องบ้างขอเล่นหน่อยเออโหลดดีเนี่ยมือถือก็มีเนี่ยโหลดดิเกมนี้นะครับสนุกมากคนใครชอบเกมแนวนี้นะที่ผมเล่นดูเนี่ยคือไปโหลดมามันเจ๋งมากทุกคนเนี่ยบอกเลย
Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ค่ะทุกคนโหลดก่อนเลยค่ะตอนนี้สำหรับใครนะคะที่อยากจะโหลดเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เหมือนกันนะคะทุกคนเขากำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วค่ะทุกคนจะบอกเลยว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้ที่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการทุกคนและที่สำคัญภาพสวยมากทุกคนภาพแบบสมจริงมากค่ะนี่เห็นไหมและสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้มาจนจบถึงตอนนี้นะคะ
เรามีโค้ดมาแจก
ใช่เรามีโค้ดมาแจกค่ะโค้ดนะคะทุกคนรีบจดนะ1 2 3 ET 666 ทุกคนจำง่ายๆ ET 666รีบไปใส่ค่ะอันนี้นะคะมันเป็น gift code นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะเข้าไปโหลดแล้วก็ใส่โค้ดนี้เข้าไปได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะทุกคน Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ค่ะเปิดแล้วเร็วๆนี้ได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะทุกคนแล้วมาเจอกันในเกมนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปในกล่องต่อดิ
ให้ทีมงานโทร
โอ้ยไม่เป็นไรอยู่ในกล่องได้ตลอดเพราะอะไรรู้ไหมครับทีม
เกมนี้แหละ Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เป๊ะเหมือนอนิเมะ100%มีระบบเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศสมจริง ผู้เล่นใหม่ login รับไปเลยถังซาน plus SSR กับกระดูกวิญญาณ SSR เพียงเท่านี้ก็เคลียร์ dungeon ช่วงแรกได้ง่ายๆ ผ่านด่านได้ในพริบตา ดาวน์โหลดตอนนี้ เป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ในพริบตาเดียว